งาน The Viral Hits Awards วันนี้ค่ะ
รู้สึกต้องพูดว่าตื่นเต้นครับ แล้วก็เป็นเกียรติมาก เพราะว่า
เอาจริงว่า
เคยได้ดูแต่เพจที่เขาแชร์ แต่ไม่คิดว่าวันหนึ่งอ่ะเราได้ถูกเชิญมาครับผม แล้วก็ รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็น เข้าใจว่าต้องเป็นนักร้องหรือเป็นนักแสดงที่แบบว่าเฮ้ยมีเพลงฮิตอะไรอย่างนี้เนาะไม่ใช่เลยกลายเป็นว่าอะไรก็ตามที่ เป็นไวรัลฮิตตอนนี้เราทำขึ้นมาแล้วแบบว่ามีคนสนใจก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรานั่นเองครับ ก็เลยได้มาในงาน
แล้วในส่วนที่เป็นไวรัลของเราที่มา
ตอนนี้ครับผมโหไวรัลผมคือ มะละกอกล้วยส้มส้มซิงเกิลให่ม่ใช่กำลังเอามาโชว์ที่นี่ด้วยนะครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาให้ติดพูดตรงๆเลยว่า
ซิงเกิลใหม
ค่ะ
ติดต่อมาเพื่อ มาเดินพรมแล้วก็มาดูแล้วก็มารับทราบเนาะสุดท้ายแล้วเขาเซอร์ไพรส์เราตรงที่บอกว่าเพลงได้รับรางวัลด้วยนะเป็นไวรัลครับผม3 วันเองได้โชว์แล้ว
ใช่เพิ่งปล่อยไป3 วัน
ใช่เหมือนเราเพิ่งเจอกันด้วยเนาะ
เออ เป็นไงบ้างคะกระแสตอบรับเพลงวันนี้ที่ปล่อยมา3 วัน
ตกใจครับ
อืม
ค่อนข้างตกใจมากครับไม่คิดว่าคนจะเอาเพลงเราไปเล่นเยอะขนาดนี้ ก็ด้วยความที่เนี่ยคำว่า ขึ้นต้นว่า KT กระแตครอบครัวกระแตกระต่ายอาสยามเป็นอะไรที่เต้นกันหนักมาก
อ่า
ไม่คิดว่าจะปล่อยท่าเต้นเล็ก ๆ แบบนี้ ทุกคนภูมิใจแล้วพูดบอกว่าเต้นได้ บางคนก็อาจจะทะเลาะกับร่างกายหน่อย
เออ
<laughs> ก็อยากให้ทุกคนได้เต้นเพลงมะละกอกล้วยส้มของกิจด้วยนะคะฝากด้วยนะครับเล่นในแผ่นเสียง TikTok ได้เลย แล้วก็ใน YouTube ก็ได้ครับผม แล้วก็วันนี้
ค่ะ
ฝากด้วยนะครับพาก็คือกิจอยู่ในค่ายของ KT Entertainment ก็คือค่ายครอบครัวของผมเองครับ เป็นค่ายพี่กระแตกระต่ายแล้วก็น้องกิจสามคนพี่น้องร่วมทำกันขึ้นมา แล้ววันนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากแยกตัวเองออกมาทำด้วยครับผมก็คือทำค่าย
อืม
DFJ Entertainment ครับผมก็คือน้องๆทั้งหมดที่เห็นนี้ครับ นี่คือครึ่งหนึ่งของค่ายผมเอง
เออซึ่งค่ายของเรา
ครับผม
ทำเกี่ยวกับ
ทำวาไรตี้ครับผม
เป็นใช่ค่ะ เป็นค่าย entertainment แล้วก็ทำคอนเทนต์ออนไลน์ครอบคลุมในทุกๆด้านค่ะ
ใช่ครับ
มีมินิซีรีส์ มีรายการYouTube ค่ะแล้วก็
แล้วก็มีค่ายเพลงด้วยครับผม
ใช่ทำเพลงศิลปินพี่กิกก็จะเข้ามาช่วยดูแลใน part ของศิลปินอย่างเข้มข้นมากๆเลย
ใช่ครับผม ถูกต้องครับผม คือจะบอกว่าฝากประชาสัมพันธ์ได้ไหมครับ
ใช่
ได้ครับ
ฝากพี่ๆหน่อยนะครับ คือถ้าน้องๆคนไหน มีความฝันอยากเป็นศิลปินนะครับผม หรือว่าอยากเป็นบอยแบนด์นะครับผม สมัครเข้ามาที่ DFJ Entertainment ได้เลยนะครับ พวกเราเปิดรับทุกเพศทุกวัยเลยครับผม แล้วก็ไม่จำกัดครับ ถ้าใครที่แบบว่า คิดว่าตัวเองยังไม่พร้อม แต่แบบว่าอยากลองสมัคร เราก็ไม่เคยเราไม่ทิ้งเปล่านะ เราก็จะมาเป็นเด็กฝึกในค่ายของเราเหมือนกันครับ
ใช่แล้วก็เร็วๆนี้ค่ายเราจะมีโปรเจกต์ใหญ่ด้วยใช่
อ่ะโปรเจกต์
ใช่ครับผม
spoil พอ spoil พวกเราก็ spoil นิดนึง
ให้น้อง spoil ดีกว่า
spoil นิดนึงครับ
ก็หลังจากที่
มันคืออะไร
ได้กล่าวไปนะว่าเรามีมินิซีรีส์ในก่อนหน้านี้ก็ปีนี้เรามีแผนที่จะทำเป็นซีรีส์ใหญ่ลงแพลตฟอร์มที่ชื่อแพลตฟอร์มใหญ่แล้วใช่ครับก็
แพลตฟอร์มใหญ่
ฝากติดตามว่าจะเป็นช่องทางไหนแนวซีรีส์จะเป็นยังไงใช่ครับผม
ครับผม
ตอนนี้ดำเนินไปถึงขั้นไหนอะไรประมาณไหนครับบทหรือว่าขั้นนักแสดงอะไรแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมบทอยู่เนาะ
เตรียมบท
ใช่
ใช่ครับ
มี cast นักแสดงเป็นบางส่วนบ้างครับแล้วก็มีทางค่ายด้วยทางค่ายก็จะมีนักแสดง แบ่ง2กลุ่มนะครับ
ครับ
กลุ่มนักแสดงแล้วก็กลุ่มศิลปินครับผมใช่แล้วก็มีน้องๆ
อืม
influ ด้วยครับผมเป็นบางส่วนครับ
ใช่ ตอนนี้เราก็มีกันอยู่19คน
ใช่ครับแต่พนักงานมี2 คนนะครับมีผมวิ่งก่อน
ใช่พนักงานมีสอง
อ๋อก็อย่างครับ
โถย
เออแต่ก็
ยังไงฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมก็ช่วย อะไรอ่ะ
เมตตา
เมตตาครับผมฝากเมตตาเอ็นดูค่ายใหม่ของกิจด้วยนะครับ
เอ็นดูค่ะ ฝากด้วยนะ
โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
Audio Jungle.